เอาแล้วแบบขายซาบาทนี่ได้กำไรกว่าปะ
ก็พออยู่ได้เจ้า ก็พออยู่ได้ เพราะว่าเรายายแก่แล้วเนาะ
อืม
ไปยาการก่อสร้างอย่างก็บ่ได้ละ ก็มอแค่ว่า เออได้วันสามร้อยสามร้อยปลาย ค่าแรงของตัวเองอะเนาะ มอค่าแรงของตัวเก่า เพราะว่ายายไก่เปิ้นบ่จ้างแล้ว <laughs> เริ่มมาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงบ้าน
ผมก็แชมป์ได้รู้เรื่องราวนี้นะครับว่ามีก๋วยเตี๋ยวซาวบาทอยู่แถวหมู่บ้าน ผมก็เลยรีบตรงบินตรงดิ่งมาที่นี่เลยครับ ซึ่งมาพิสูจน์ความอร่อยความล้ำนะของรสชาติน้ำครับ แล้วก็เป็นจริงจริงๆครับ ซึ่งขี่เข้ามานะ มาตั้งไหนนะครับ คือซอยตรงข้ามวัดป่าถ้าใครข้ามสะพานมาก็เลี้ยวขวา ถ้าใครขี่ย้อนน้ำตกแม่สาลงมาก็จะเลี้ยวซ้ายครับ ขี่ซื่อมาในซอยน้อยๆครับ เรียบคางคลองชลประทานมานะครับผม ก็จะเห็นร้านสีแดงๆเล็กๆร้านนี้นะครับ เป็นร้านค้าชุมชนเล็กๆเลยนะครับผมนะซึ่งบอกว่ารสชาติมาได้เล็กๆเลยนะครับผม ผมมาจิ้มรสชาติน้ำได้แบบโอ้โหพระเจ้าถ้วยเดียวก็ยังแบบพอครับ เพราะว่ามันซาวบาทครับคุณผู้ชมครับผมโอ้โห นะไม่ว่าจะเป็นเย็นตาโฟเส้นเล็กนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อขอเพิ่มแบบสิบบาทเนาะก็คือเปิ้นไปนะครับผมแต่อู้ถึงว่ารสชาติของน้ำซุปแกนะครับของคุณป้าแกนี่ อือหือ ต้นตำรับจริงๆนะ และรวมไปถึงร้านข้างๆครับตะไคร่มักส้มตำตำส้ม กล้วยทอดนะครับ โอ้โห น้ำลายปุหันภาพและน้ำลายปุครับผม ก็ยังมีไว้บริการเลยนะครับผม
ขนาดไหนนะครับ นี่ผมเป็นเย็นตาโฟ
โอ้สิสามสิบนะยะเนาะ
นะ นี่
อ่า
ดูครับ มันก็คือโอ้โหปื้มปื้มเลยทีเดียวนะ
ลักษณะเด่นของร้านนี้ครับ เมื่อผมได้มาจิมแล้ว ผมรู้สึกว่าน้ำซุปของป้าแกนะฮะ บอกเลยว่านะถึงใจเพราะว่าด้วยฝีมือของท่านแล้วด้วยประสบการณ์มากกว่าร้อยปี <laughs> เฮ้ยมากกว่าครับที่เปิ้นเคยทำมานะก็ต้องบอกว่าเป็นรสชาติแถวบ้านที่แบบว่าใช้เครื่องปรุงคล้ายๆกัน แต่ทำได้มาออกมาได้อีกแบบหนึ่ง ถ้าใครเป็นน้ำซุปสายหีบน้ำนะครับ น้ำอะไรก็ลองมาจิ้มดูครับ ก็ราคากันเองครับซาวบาทครับผม ก่อนจะปิกจะได้กันฮือป้ามันฝากร้านสักหน่อยหนึ่งนะครับผม
อ๋อคันคลองชลประทานค่ะซ้อหาง่ายเจ้า เพราะว่ามันเป็นของมึนอ่าน้ำงามเจ้า ถ้ามาตังเพก็เจิญกันแว่ตัวเน้อเจ้า มาจิ้มความอร่อยตัวเน้อเจ้า ขายถูกค่ะถ้วยก๋วยเตี๋ยวหมูซาวบาท ธรรมดาซาวบาท ถ้าจะกินพิเศษก็สามสิบบาทเจ้า
หลังจากที่ดูคลิปของเราแล้วนะ จะให้ผมไปคลิปที่ไหน มีร้านเด็ดๆแนวไหนนะ แถวหมู่บ้านก็ได้ครับคุณผู้ชม เอิ้นผมมาเนอะผมยินดีที่จะไป ถ้าจะได้ก็รั่นลิงก์ไว้หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป คลิปไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวมันตึงเด้งหาผมนะ จะได้ช่วยแชร์ผมตัวนะครับ แบ่งเรื่องราวแบบนี้ให้คนอื่นได้ฟังกันนะ ถ้าจะได้ฝากคลิปนี้ด้วย ฝากร้านนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ